โครงการจัดหาน้ำให้ราษฎรบ้านรัตภูมิ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สถานที่ตั้งตำบลรัตภูมิ อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นายบุญศิลป์เกิดศรี กำนันตำบลบางเลียง และนายสวัสดิ์สุจิชาติ กำนันตำบลรัตภูมิ อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลา ได้ทูลเกล้าถวายฎีกาขอพระราชทานโครงการก่อสร้างฝายทดน้ำบริเวณคลองรัตภูมิ เพื่อช่วยเหลือราษฎรทั้งสองตำบล คือ ตำบลรัตภูมิ และตำบลบางเลียง ซึ่งประสบปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร ต่อมากรมชลประทานพิจารณาแนวทางในการให้ความช่วยเหลือ โดยก่อสร้างประตูระบายน้ำรัตภูมิ พร้อมทั้งส่งระบบส่งน้ำสองสาย เพื่อส่งน้ำเข้าสู่พื้นที่ของราษฎร โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้สรุปแนวทางในการช่วยเหลือ และจะทำรายงานขอพระราชทานพระบรมราชวินิจฉัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับโครงการจัดหาน้ำให้ราษฎรตำบลรัตภูมิไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตามที่นายบุญศิลป์เกิดศรีกำนันตำบลบางเลียงและนายสวัสดิ์สุจิชาติ กำนันตำบลรัตภูมิ อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลา ได้มีหนังสือขอพระราชทานพระมหากรุณา ในการก่อสร้างฝายทดน้ำตอนบนเหนือคลองรัตภูมิ หรือในคลองรัตภูมิ บริเวณหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบางเลียง หรือหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลรัตภูมิ เพื่อช่วยเหลือราษฎรจำนวน สิบสอง หมู่บ้านในตำบลบางเลียง อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลา จากการขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรในฤดูแล้ง ผลประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง สามารถจัดหาแหล่งน้ำต้นทุนเพิ่มเติมให้กับโครงการชลประทานขนาดเล็ก ทั้ง เก้า โครงการที่มีอยู่ ทำให้พื้นที่การเกษตรประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ไร่ มีน้ำเพียงพอในการทำการเกษตรด้านต่างๆ โดยราษฎรสามารถสูบน้ำจากคลองขึ้นมาใช้ได้โดยตรง สอง ราษฎรจำนวน แปดพันสี่ร้อย คนจาก ยี่สิบสอง หมู่บ้านในเขตตำบลบางเลียง และตำบลรัตภูมิ มีน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรได้ผลผลิตที่สูงขึ้น นอกจากนี้ราษฎรสามารถประกอบอาชีพเลี้ยงปลาเป็นอาชีพเสริม สาม ปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นทำให้เกิดความชุ่มชื้นในดิน และช่วยเพิ่มระดับน้ำใต้ดิน ทำให้ราษฎรสามารถสูบน้ำขึ้นมาใช้ได้ตลอดปี สวัสดีครับ